สิลงเฮือนไปหาลิ้นตามคามี คุ้มควง บ่ห่วงกินนอดเขา แม่ยายเว้าเอ้ยมันสามาน ว่าสิเป่าเดือพามานย่านคนนายแน่งสั่ง สิได้ลงพระคาถาเศษหวยเอ้ยโอ้ยมุนแก้ว ละถวยคนแหลมก็มีแล้วเทียนทองดอกไม้คู่แนวละคู่เดือครบถ้วนคือค่ายอ้อแม่นเป่า แคน พญาแถนนี่มาเฝ้าเสียงแค้นบาดอย่าได้ เอ้ยแว ฝากเจ้าแม่โทลานีอยู่ใต้พื้นในมาคำแม่นซอยสู้ อมปวกปวกไปบ่ลุกกะบ่ได้ใจสิขาดนกขาเตียง คันได้ยินเสียงแคนเท้าผ่านมาเอ้ยโอ้ยในคุม ละจมมุมมุมสามครั้งว่าอีมังสามเรา ย้ำผมเป่าเด้อพามานเสียงแค้นให้แม่นกอมหู ละไผกะโยเด้อบ่ได้ลูกฟอนแอนเด้อเป็นแถว ยายเอ่ยยายฟังเสียงแคนกาดำเกตอยากนำเอาแนว เอ้ยเอ้ยพวงละมือโอ้ยน้ำเอิญ ลาเดินลงเงินพอเดือนขึ้นมายืนลองอยู่ใต้ ลาง ขาดสิได้นาง สาวรุ่นนี้นอผู้กู มาชู ลาง ให้ พี่ชม กลมในใน เอ้ย โอ้ยโอ้ยลันนาน ฮัลโหลอย่าเอาจด จด โอ้ย ตายบ่